ในช่วงนี้นะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
รักษายังไงก็ไม่หายหาหมอหมอก็ไม่อยู่ วันนี้ก็เลยมีวิธีการบำบัดแบบการตอกเส้นนะคะต้องขอต้อนรับคุณหมออ้นด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วสวัสดีคุณหมอ
สวัสดีค่ะและ
สวัสดีคร
อ้นสวัสดีแขกัรับ
สวัสดีแขกรับเชิญของเราด้วยนะ
บ
เชิญของเราด้วยคุณอะไรนะคะ
คะ
ชื่อสันนะ
คุณศักดิ์นะคะ
คุณสัน
ค่ะ
คุณ
สันสัน
คุณสัน
สันอื
ครับ
มวันนี้คุณหมออ้นนี่มาเป็นวิธีการตอกที่แปลกมาก
ทำไมล่ะหมอ
ก็อัน อันเดิมนะครับ แล้ว
อัน
แต่นี่คุณลุงนี่ บอกผู้ชมทางบ้านก่อนคือ
ค่ะ
เขา อาสามา
อ๋ออาสามา
แล้วก็ แต่ว่า
น่ารักมาก
ไม่ได้ว่าเป็นนะไม่ได้ว่า
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นแต่คืออาสา
เพราะอายุ เจ็ดประมาณเจ็ดสิบห้านี่ไม่ต้องถามเรื่องนั้นแล้ว
ทำไมคะ
ยัง ยังยังโอเคอยู่
เออเนี่ยโอ้โห
อย่าสิเดี๋ยวลุงเขินอ่ะขึ้นมา
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวสิ
อันที่จริงนี่ ต้องหันไปทางนี้ไม่ใช่เหรอเราหันหน้าออกทางนี้ใช่ไหม
อ่า อาตอนนี้ทางนี้ครับ
ค่ะทางนี้ค่ะทาง
อ่า
อ่
เชิญครับ
นี้ค่ะ
าคุณลุงเชิญ
เชิญครับ
อ่าคุณลุงเชิญเลย
เลย นะคุณลุงขึ้นได้
ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกก่อน
ไหมคะมีมีมีเก้าอี้
เออ
โอ้ บอกแล้วว่าเขาแข็งแรงยังใช้ได้อยู่
มากมากแข็งแรงมาก
นี่ เธอตอกฉันข้างนี้
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวตอกทั่วตัวนะครับ
อ่ะเดี๋ยวตอบทั่วตัวแหละค่ะ
อ่ะ ไหนหมอวันนี้อุปกรณ์ของคุณหมอเนี่ยมีอะไรบ้าง
นี่ เตียงใหม่เลยครับเนี่ยสั่งมาจากพิเศษเลย
อันนี้หมออ้นเอาเตียงมาเองนะ
ใช่
วันนี้เนี่ยเอามาเองลงทุน
เอามาเองลงทุนลงทุนหมออ้นบอกแล้วทำรายการอะไรก็ลงทุน
ลงทุนอะไร ลงทุน
อ่ะเดี๋ยวก่อนคุณหมอวันนี้เนี่ยวิธีการตอกเส้น
เป็นยังไงคะ
คือนี่คุณหมอคุณหมอจะบอกว่าวิธีการตอกเส้นเนี่ยมันช่วยได้จริงเหรอคะ
มันจะช่วยตรงไหนจุดไหน
บางคนไปหาหมอกินยาไป ทำบำบัดยังไงก็ไม่หายนะ อันนี้ช่วยได้เอาเอาเอา
จะช่วยยังไง
อันนี้นะครับ
อะไรหมอ อันนี้อันนี้
วันนี้จะลอยกระทงกันเนี่ยหมอพับกระทงมา
อ๋อผับจ้า
จ้า
วันพุธนี้อย่าลืมนะครับผู้ชม
ครีเอทนะ
ใช่พับเองได้นะผู้ชม เดี๋ยวสอนได้ไว้หลังว่างๆโทรมาหาหมอหมอสอนให้
เออเออ
เออได้ได้หมอโดยเฉพาะสาวๆ
เออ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 น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวให้สาวๆโทรไป ไม่งั้นก็ไปออกรายการไอเดียนะหมอนะ
อ่ะ
นี่
เออ
เออ
คนไข้คนไข้ยังมาเลย
นะ พับกระทง
อ่ะก่อนที่เราจะลอยกระทงเรามารักษาโรค
พัชชานง
รักษาเออคุณลุงเขาก็อยากให้รักษานี่ดิ
กันก่อนดีกว่านะคะคุณหมอ ยังไงคะยังไงต้องเราต้องตอกตรงไหน
คืออยากจะบอกสาเหตุเนี่ยนะครับ
อันที่ที่
เดี๋ยวตอกทั่วตัวเลย
ทั่วตัวทั่วตัวทั่วตัว
สาเหตุสาเหตุนี่มาจาก
อ๋อ
ไม่ต้องเก่งอย่าเก่ง
ไม่เก่ง แขน
แขนมันเป็นเองเหรอ
มันนั่นเสีย
เสียแขนมันเสีย
อ่าใช่
แขนขวาเสีย
ต่อยมวย
ต่อยมวยอ๋
อ๋อ
อ๋อคุณลุงสมัยก่อนเป็นนักมวยนะ
อ
ต่อยมวย
ข้อข้อขวาเสีย มันงอไม่ได้
ถูกเตะไง
เตะโดนเตะ
เตะแขน
อ๋อไม่ทราบ
โอ้ยคุณลุงนี่หนุ่มๆนี่เปรี้ยวนะคะ
ท่าทางจะเปรี้ยวน่าดูเลยนะ
เออ
เอาไม่เป็นไรหมอไปตอบข้างนู้นก็ได้นะตากล้องเราเก่ง
เพราะ เราก็เป็นขวัญใจนักเรียนเลยล่ะ
นี
นี่่
ไม่อยากจะคุยนะ
เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเดี๋ยวนี้เขาเป็นกันน่ะ
ค่ะ
เอาหมอวิธีการตอกของคุณหมอก็ใช้นั่นน่ะนะเครื่องตอก
มันมองไม่เห็น
อ่ะ
นะไม่ต้องอะไรนะคุณลุงผู้ชายไม่ต้องคุม
อ่ะ โอเค
ไม่ต้องกลัวอ่ะทีนี้เราจะตอกตรงไหนบ้าง
เครื่องมือหมอนี่เยอะมากเลยนะพี่สุภาพ
นี่ใหม่เดี๋ยวครับเนี่ยประดิษฐ์ใหม่ล่าสุด
อันนี้ประดิษฐ์เองเองเงี้ยเหรอ
อันนี้ขอขอดูหน่อย อันนี้คือ
อ่า เดี๋ยวลืม อันนี้ไม้ฟ้าผ่า
ทำไมต้องเป็นไม้ฟ้าผ่า
เหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่นไง
ก็ คือมันจะตัวนี้
ที่เขาตอกก็มีสายฟ้าเพี้ยง
นี่ไงใช่แล้วโอ้โหอัจฉริยะมาก
อ๋อใช่ไหม
ใช่
พูดถูกด้วยดิฉันก็ชอบดูการ์ตูน
เอ
ใช่
ตอก
ไม่
อ
ตั้งแต่ส่วนไหนคุณหมอ
มันมีพลังมันเขาเรียก
มันมีพลังพลังไฟฟ้าสถิตอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่มันเขาเรียกว่ามีพลังหยาง
อ๋
เออ
มันทำให้ถ่ายกระแสไฟฟ้าได้ถ้าอยู่เมืองนอกนี่มันสูดดูดไม่ใช่สูดมันดึง
อ
ดูความ
ดึงพลัง
อ๋
อ๋
ถ้า
อ
อ
อากาศอยู่เมืองนอกนี่จะดูดเข้ามาที่ไม้เลย
อืม
อืม
มันคนละพลังอะระหว่างเป็นเขาบอกเป็นความเชื่ออีกว่าไม้นี่มันดีกว่าไม้นะแต่เสียงมันก้องกว่าเราก็เลยหุ้มตัวนี้นะครับ
อ่ะ
อ๋อเออเสียงมันดูหนักแน่นนะ
มันจะดังเราก็เลย
เออ หมออ้นนี่นักประดิษฐ์นะเนี่ย
ประยุกต์ให้มันเงียบ นี่เพิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วฝังฝังแม่เหล็กด้วย
มาเลย เอาฝั่งแม่เหล็กไว้ด้วย
เดี๋ยววันหลังจะเอาเหล็กมาดูดดูมันดูดติดเลย
อ่ะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แล้วอันนี้เนี่ยในในขั้นตอนการรักษาสำหรับคนที่อาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอันนี้คือเป็นกรณีศึกษานะคะจะต้องตอกอย่างเงี้ย
เราก็ตอก ตอกทั่วตัวเลยครับ
ตอกทั่วตัวเลยแล้วต้องรักษากี่ครั้งล่ะ
แล้วตอก อืม แล้วจากกี่ครั้ง
ถ้าเป็นน้อยๆนี่ ตอกอย่างเดียวถ้าเป็นมากบางทีต้องทานยาร่วมด้วย แล้วก็เอาน้ำมันไปนวดตัวเอง
อ๋อ
นะครับไม่ต้องเกร็งคุณลุงไม่ต้องตื่นเต้น
คุณลุงเกรงเหรอคะ
นะ เขา
ไม่
ออกครั้งที่สองแล้วยังตื่นเต้นอยู่เลย
เออ
หมอคะแล้วตอกตอกทั่วตัวอย่างนี้มันช่วยในเรื่องอะไรอะไอ้ที่บอกว่าช่วยสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันช่วยได้ยังไงคะเลือดลมหมุนเวียนดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ใช่ครับเพราะว่า เกิดจากความอ้วนและไม่ได้ออกกำลังกายความเครียด
เออ
อ๋อ
บางทีอายุเยอะแล้ว นั่งนั่งนอนนอน
อืม
นะครับมันก็เราทำให้
ไม่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวใช้ร่างกายเท่าไหร่
ทำให้เขาเรียกว่านกเขานก
เจ็บไหมคะคุณลุงไม่เจ็บนะ
นกเขาไม่ขัน
ค่ะ
ไม่ยอมให้น้ำให้ให้ข้าวขังไว้ในกรง
เออ
อ๋อเออ
อ๋อไม่ยอมปล่อยมันออกมาหากิน
มันก็ไม่ขัน
ก็เหมือนข่าวที่เราพูดในช่วงแรกไง
นะครับ
อย่างนั้นน่ะ
มันทำให้เครียดเครียดแล้วก็บางทีอาจจะมีปัญหาครอบครัวตามมา
อืม
เออ
อืม
ทำให้ปึกเดี๋ยวนี้มีปัญหาเยอะนะครับผู้ชายเนี่ยนกเขาไม่ขันเยอะอยู่ออฟฟิศไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
นั่งเล่นเกมปลูกผัก
ใช่เลี้ยงเลี้ยงหมูบ้างอะไรมัวจะอยู่จะเกมกันไปอ่ะ
เออดิฉันก็ชอบเล่นนะเล่นหมูเลี้ยงหมูเนี่ย
มันควรจะ
เออ
มีช่วงหนึ่งขโมยหมูชาวบ้านเขาทุกวันเลยเดี๋ยวเลิกเล่นแล้ว
เออเออ
บางทีต้องออกกำลังกายนะครับโดยเฉพาะผู้ชายแล้วก็ความเครียดบางทีฮอร์โมนเริ่มลด วัยทอง
เออคือมันประกอบด้วยหลายสาเหตุถูกไหมคะการที่จะเกิดเอ่อสมรรถภาพทางเพศเสื่อม
พอวัยทอง ครับ สา สาเหตุหลักหลายสาเหตุแต่สาเหตุหลักมาจากความเครียด
เครียดเท่านั้น
ภาวะทางจิตใจกดดันบางที
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะเรื่องความเครียดจากคุณหมออ้น
บางทีเบื่อแฟน
อ๋อเบื่อแฟน
ใช่มาดูรายการผู้หญิงรู้จริงอย่าเพิ่งเบื่อนะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
คุณหมอคะอย่างนี้เนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยรักษาครั้งหนึ่งประมาณใช้เวลาประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงคะ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณ
ตอกทั้งตัวงี้ต้องกี่ชั่วโมงคะคุณหมอ
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าเขานกเขาไม่ขันจริงๆนี่นะครับ เดี๋ยวเอาเอาขอไม้
ไม้อันไหน
ไม้ยาวๆนะครับนี่ปเนี่ยครับอันนี้เราจะไปกด
โอ้ดิฉันก็ดูรู้ใจคุณหมอนะ
ใช่เริ่ม
เออ
มีพรสวรรค์เป็นคนมีพรสวรรค์
จ้า
ร้องเพลงก็เพราะ
เออแน่นอน หมอหยุดพูดเรื่องร้องเพลงได้แล้ว
แม่ทำไมหมอไม่ได้พูดเลยหมอกำลังบอกเพราะมากครับท่านผู้ชม
เออ
จ้ะ
เพราะอะไรถึงร้องใช่ไหม
ไม่
หมอ
เพราะมากคือยังไม่ร้องเลย
อันนี้คือกดอะไร
กด ช่วงบริเวณเหนือหัวเหน่า
ทำไมต้องกด
เราใช้มือถ้าใช้มือมันไม่สุภาพ
เพื่อ
หรือมันผู้ชายไปโดนผู้ชายเอ๊ะ
อ๋อ
จะไปคิดอะไร
ผู้ชายมันก็โดนผู้ชายให้ผู้หญิงไปโดนของผู้ชายมันก็ไม่ได้นะคะคุณหมอขา
มันก็ไม่เห็นแปลกเลย
ผู้หญิงโดนของผู้ชาย เขาก็ไม่ขันนะเผื่อมันขันขึ้นมาเปล่า
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนั้นไม่คุณหมอแล้วคือพวกอุปกรณ์พวกนี้คุณหมอก็เป็นคนคิดเองใช่ไหม
เราไม่ไปโดนตรง ตรงนั้นนะฮะเราเหนือเหนือเหนือหัวเหน่า
ค่ะ
นะครับ
กดนานแค่ไหนคะ
ถ้า ว่ามันมีอาการเนี่ยนะฮะกดลงไปปุ๊บ เนี่ยพอกดไปปุ๊บ
สมมติว่าถ้าคนที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมจริงๆพอเวลาที่กดลงไปแล้วจะเป็นยังไง
แข็งมันจะมันจะ
มันจะแข็ง
ตรงนี้เขาเรียกว่ามีเลือดลมไม่เดิน
อืม
เราต้องปรับ
อ๋อ
ปรับทั่วท้องเนี่ยนะครับ เนี่ยโอ้โหหมอมองท้องผิดไปกดไอ้นั้นเนี่ยถ้าไปเปิดดู
อืม
ไอ้
อืม
หัวเข็มขัด
หัวเข็มขัด
คิดมากอืม
รู้ทันรู้ทัน นะครับเนี่ย
เจ็บไหมคะคุณลุง
ไม่เจ็บนะครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่นี่
อืมก็ดูคุณหมอกดลึกอยู่นะ
โอ้เหมือนกดแรงเลยเนาะ
ครับ มันกดแรงแต่เราชำนาญแล้วครับเรากดมัน
อืม
หลายร้อยคนแล้ว
แล้วหลายร้อยคนที่มารักษาคุณหมอเนี่ยอาการดีขึ้นเยอะไหม
อ๋อนกเขานกเขาไม่ขันนี่ไม่ ไม่เยอะ
อืม
ก็มาน้อยเพราะว่าเราไม่ได้โปรโมท
อ๋อ
เราไม่ได้บอกว่าเรา
ไม่ได้บอกว่าเรารักษาตรงนี้ได้โดยตรง
ไม่ได้บอกเพราะว่ามันดูยังไงอยู่ว่าหมอเอ๊ะทำไมหมอมันเน้นนกเขา
แต่จริงๆเราก็รักษาได้นะ
เราก็นกพิราบก็ได้นกอะไรก็ได้
มันคืออาการ
นกแก้วนกขุนทอง
จ้ะ
เออ
เออ
เขาเรียกว่าโรคนกเขาไม่ขันนะครับจริงๆเขาเรียกว่าเสื่อมสมรรถนะทางเพศ
ค่ะ
อืม
สมรรถนะรถยนต์อ่ะอย่างนี้ก็เรียกว่า สมรรถนะ ทางเพศทำให้ครอบครัว มีปัญหาเยอะนะครับในตอนนี้สังคมแต่ว่าเขาไม่บอก
ค่ะ
อืม
เพื่อนผมนี่
ใครจะกล้าพูดแต่ว่าตัวเราอะ
โทรมาหาเพียบเลย
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แบบเอ้ยอะไรวะเสื่อมเร็วอายนะ
จริง
อืมเป็นสิ่งที่น่าอายนะ
เออ
น่าอายเหรอ
อ๋อ
น่าอาย
คุณลุง
เนี่ย
เนาะคุณลุงเนาะ
ลุงเขาบอกลุงเขาไม่อายเพราะลุงเขายังโอเคอยู่
เพราะคุณลุงก็ยังเตะปี๊บนี่แตกเลยไม่ให้ดัง
อืมหมอ
คุณ
นะแตกเลย
เอาอะไร
ขอขออายอายนะครับน่าๆนะครับ
ค้อน เนี่ย
หยิบมาโอ้โห
อันนี้ เออ
คุณลุงเตะเตะเตะปี๊บดังไหมครับ คุณลุง
คิดว่าดังนะ
อ่า
คิดว่าดังว่าคุณลุงเขาเป็นนักมวยเก่าให้เขาลองเตะหมอก่อนไหมคะ
<laughs>
ว่าดังไหม
รู้ทัน รู้ทัน
แล้วต่อตรงนี้ช่วยเรื่องแต่ทำไมคุณหมอต้องเปลี่ยนไม้ไปบ่อยๆฮะแต่ละจุดมันก็ต้องเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆอะฮะ
เออ
เพื่อความ
เพื่อความคล่องตัว
ความ ความคล่องตัว
อ๋อ
ไอ้คุณลุงเดี๋ยวนอนคว่ำได้ไหมครับ นอนความ
นี่
คือคุณผู้ชมที่สนใจนะคะในเรื่องของศาสตร์การตอกสลักเส้นเนี่ย
ตอกเส้น
คุณหมอเนี่ยเขามีสอนด้วยนะคะ
เอาเหรอ
สอนให้ด้วยใครที่อยากจะประกอบวิชาชีพนี้เขาไม่หวงแล้วก็ใครที่อยากจะให้คุณหมอเนี่ยไปรักษาคือไปรักษาก็คือว่าไปหาคุณหมอนะคะซึ่งคลินิกแพทย์แผนไทยของคุณหมอเนี่ยก็จะอยู่ที่บางใหญ่
อืม
จ้าปาล์มพี่ยังไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะ
พี่ตุ๊กเดี๋ยว เดี๋ยวหนูตอกให้นะ
ตอกดีๆนะเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวหลุด
เผื่อเร็วๆนี้ได้แต่งงานจะได้รับข่าวดีเขาบอกปีหน้าปีดีนะจะบอกให้
พี่ เชื่อไหมว่าพี่กับปาล์มปาล์มแต่งก่อนเออพนันกันมา
<laughs> อย่าเลย
เออ
อย่าพนันแสดงว่าคุณตุ๊กตาจะแต่งงานเร็วๆนี้
ไม่ไม่ใช่จะแต่งปาล์มน่ะมันต้องแต่งก่อนอยู่แล้ว
เออ พี่ตุ๊กตาเขาจะแต่งกับงานหมอ
ใช
เอ
อ๋อ่
อ
แต่งงานไม่มีความมีความสุขป่ะ
เดี๋ยวถ้าสี่สิบเนี่ยค่ะมองไปลืมตาลืมตาแรกเห็นใครก็
นี่อายุเท่าไหร่คุณตุ๊กตาอายุเยอะไป
สามเก้าแล้วค่ะ
อ้าวผมนึกว่าสามสิบ โอ้นึกว่าสามสิบ
เออคุณคุณหมอพูดจาน่ารักอย่างเงี้ยแหละ
พูดจาดูดีอะเนี่ย
สามสิบเก้าแล้วครับโอ้อายุน้อยกว่าหมอ
อ่ะ นี่ก็คือตอกทั้งตัวเพื่อช่วยบำบัดในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศถ้าเกิดคุณผู้ชายท่านไหนที่มีอาการแบบนี้นะคะวิธีการตอกสลักเส้นเป็นวิธีการที่ดีอีกวิธีการหนึ่งที่ไม่ต้องไปกินยาอืม
ค่ะ ปลอดภัยเป็นอีกศาสตร์หนึ่งแล้วก็เอ่อร่างกายก็จะไม่เจ็บไม่ระบมด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไวด้วยการรักษาก็รวดเร็วคือเข้าไปดูใน Facebook ของคุณหมอได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงใครที่แบบสนใจแบบอยากได้เบอร์โทรก็โทรมาถามที่สถานีเราแล้วกัน
อืม
สถานีของเราเนี่ยนะคะโทรมาก็จะทิ้งเบอร์คุณหมอเอาไว้ที่สถานีเนาะยังไงก็ขอบคุณนะคะคุณลุงด้วยขอบคุณคุณลุง
อ่ะคุณลุงครับคุณลุง
ขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่มาทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆการตอกสลักเส้นสามารถรักษาในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเสื่อม
ลุง
ได้ช่วยได้ครับช่วยได้
ได้ ช่วยได้นะคะเดี๋ยวหลังก็คงจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะใครที่อยากจะผิวขาวเมื่อกี้ผอมไปแล้ว
มาฝากกันอีก นะคะ วันนี้ดิฉันเจียมตัวมากเลยนะเพราะว่าดิฉันใส่แขน
อ่า
ใช่ไหมเออ
ยาวมาเลย เออเพราะคนที่จะมานี่เขาเป็นคนที่บริงมากไบรท์มาก
ใช่กับโฮยอนเนี่ยค่ะความลับที่ทำให้เกาหลีเนี่ยเขาขาวสักครู่เดียวค่ะ
ลุงเซ็กซี่มากเลย